กองทัพอยู่นิ่งเฉยไม่ได้แล้ว
อ่า
ผมคิดว่ากองทัพไทย มีศักยภาพ ไม่ใช่เพียงแค่ไปปกป้องอริราชศัตรูจากภายนอก แต่ผมมองว่ากองทัพไทยถึงเวลาที่จะต้องลุกขึ้น ผมคิดว่าเรื่องนี้มันยิ่งกว่าความมั่นคง เรื่องนี้เป็นวิกฤตของประเทศ อย่างนี้ต้องใช้ทรัพยากรของกองทัพ นิกลองมาสำรวจกับผมได้ไหมครับ ว่ากองทัพมีทรัพยากรอะไรบ้าง
ครับ อ่าฮะ
หนึ่ง กองทัพมีที่ดินมากมายมหาศาลมากกว่าหน่วยงานทั้งหลายในประเทศไทย
ใช่ตอนที่เขากักตัวคนที่มาจากอู่ฮั่นเนี่ยก็ใช้กองทัพเรือที่สัตหีบ ใช้พื้นที่ตรงนั้น
และกองทัพมีพื้นที่ไม่ว่าจะเมืองกาญไม่ว่าจะเป็นราชบุรีไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานภาคเหนือ มีพื้นที่มากมายมหาศาลไม่ใช่เพียงแค่ในค่ายทหารนะครับ
ครับ
ยังมีที่ดินอย่างมากมายมหาศาล
อือฮึ
อันที่หนึ่ง ประเด็นที่สองกองทัพมีเครื่องมือสื่อสารที่ทรงประสิทธิภาพมากที่สุดในหน่วยงานทั้งหลายในประเทศไทยใช่ไหมครับ
ครับ
มีทั้ง เครื่องมือสื่อสาร ที่เราไม่ได้ใช้กันและที่เราใช้กัน
อืม
มีโทรทัศน์มี วิทยุมีสถานีมีคลื่นความถี่มากมาย รวมกันนั้นนะครับ กองทัพบกมี127สถานีกองทัพอากาศ36สถานีกองทัพเรือ21สถานีกองบัญชาการกองทัพไทย14สถานี แล้วมีโทรทัศน์อีก2สถานี กองทัพมีทั้งหมด198สถานี คุณคิดว่าในยามอย่างนี้วิทยุทีวีสำคัญไหมครับ
สำคัญครับเรื่องของการสื่อสารสำคัญที่สุดตอนนี้รัฐบาลมีปัญหาเรื่องการสื่อสารครับ
ต้องยุติการทำมาหากินโดยทีวีและวิทยุไหมครับ ของกองทัพ
อืม
ต้องกลับมาสนใจในเรื่องโดดเข้ามาเล่นกันเรื่องนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
กองทัพมีเครื่องมือเครื่องใช้มากมายมหาศาลมีรถยนต์มีเรือยนต์มีเครื่องบินมีเฮลิคอปเตอร์มีรถบัสมีรถบรรทุกมีรถพยาบาล กองทัพมีเครื่องมือมหาศาลเลย เครื่องมือพวกนี้ช่วยประชาชนได้ไหมครับนิก
ช่วยได้ครับ ไปรับตัวประชาชนมาที่ติดเชื้อเนี่ยก็เอารับมาได้เหมือนกัน
ช่วยได้
ในกรณีที่เข้าสู่ระยะ3แล้วมีผู้ติดเชื้อเยอะเนี่ยการเตรียมความพร้อมของรถต่างๆเนี่ยของรถพยาบาลเนี่ยผมเชื่อว่าไม่มีทางพอหรอก มันก็ต้องใช้รถที่มันมากขึ้นหรือเรือบางสถานที่ที่มันอยู่ลึกเข้าไปต้องใช้ทางน้ำเนี่ยก็ต้องใช้เรือเข้าไปรับ
ใช่ไหมครับ ที่สำคัญ กองทัพมีกำลังพลมากมายมากที่สุดในประเทศไทย
ครับ
ใครจะมีกองมีแรงงานมีกำลังพล มากเท่ากับกองทัพไม่มีแล้วครับ
ครับ
กระทรวงทบวงกรมที่ไหนก็ไม่มี
อืม
และที่สำคัญ คนของกองทัพเป็นคนที่มีวินัยด้วย
อืม
ตรงนี้ สามารถจะสั่งการจากส่วนกลางให้ทำอะไรได้ ถามว่า ทหารทั้งหลายจะเอาไว้ฝึกยังจะฝึกต่อไปอยู่อย่างนี้อย่างนั้นแหละครับ
อืม
ในยามอย่างนี้ต้องเอาออกมาคุณคิดว่ามาช่วยอะไรได้บ้างกองทัพ มากมายมหาศาลเลย
ครับ
มีหน่วยเสนารักษ์ มีหน่วยแพทย์พยาบาล
อืม
มีเครื่องไม้เครื่องมือ มีคนที่จะออกไปช่วยกักกันถ้าจะปิดจังหวัดปิดประเทศปิดถนน ตรวจสอบ ว่าใครมีอุณหภูมิใครติดเชื้อช่วยเหลือ
อืม ใช่ใช่ใช่ที่เกาหลีใต้เนี่ยก็คือเขาจะมีหน่วยแพทย์เคลื่อนที่เลยไปตามที่ต่างๆเพื่อตรวจให้เจอหาเชื้อเสร็จแล้วก็กักกันแล้วก็นำส่งให้พยาบาลไปยอดผู้ติดเชื้อก็ถึงสูงมากก็ได้กำลังพลจากเนี่ยแหละฮะที่ออกไปตรวจกันอาจจะเอากองทัพหรือกำลังพลของเขาที่เป็นหน่วยแพทย์พยาบาลเนี่ยเข้ามาเป็นหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ตรงนี้ก็ได้
กองทัพมีทหารช่าง
ครับ
มีเครื่องมือในการก่อสร้างที่ดีที่สุดในบริษัทไหนก็สู้ไม่ได้
อืม ครับ
มีทั้งตัวทหารช่างมีทั้งเครื่องมือ
อืม
การทำอาคารรองรับอาคารสนามรองรับผู้ป่วยที่จะเกิดขึ้นในจุดต่างๆถามว่ากองทัพควรจะลุกขึ้นมาแล้วหรือยัง ผมบอกคุณให้ว่าตัวเลขมันทวีคูณขึ้นแน่ๆ
ก็ เขาจะรอให้มันเยอะกว่านี้เปล่าครับ
ก็อันนั้นแหละครับนี่แหละครับประเทศไทยพอเยอะแล้วถึงจะวิ่ง
<laughs> ครับ
เยอะแล้วจึงจะออกมาแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
อ่า
เราเตรียมการไว้ก่อนเสียหายอะไรไหมครับ
อืม
ใช่ป่ะครับ
คือการเตรียมการเนี่ยผมคิดว่านะถ้ามันอาจจะใช้งบประมาณใช้กำลังพลใช้เวลาไปเยอะก็ตามเนี่ยนะฮะ ดีกว่าให้มันเกิดแล้วค่อยมาเตรียมการแต่บางคนคิดว่าเอ๊ะเดี๋ยวเตรียมการไปแล้วไม่เกิดจะทำยังไงล่ะแต่นี่มันคือชีวิตคนไทยนะฮะ
ถูกต้องและตอนนี้เข้าวิกฤตแล้ว อาวุธยุทโธปกรณ์ที่เตรียมงบประมาณว่าจะซื้อผันออกมาเพื่อมาใช้อย่างที่นิกพูดเมื่อสักครู่นี้
ครับ
ผันออกมาเพื่อเตรียมโรงพยาบาลสนามมาสร้างวางระบบทั้งหลายมันก็ต้องมีค่าใช้จ่าย
อืม
อาวุธยุทโธปกรณ์คุณจะไปรบกับใครตอนนี้ผมถามคุณ
ครับ
มาเลเซียเขาก็ไม่ยุ่งกับเราแล้วเขาปิดบ้านเขาไปแล้วเมื่อวานนี้
อ่า
คุณจะไปตีกับใคร
คือตอนนี้ประเทศต่างๆไม่มีใครมีเวลามาลบกันหรอกครับสหรัฐยังต้องวุ่นวายอยู่กับบ้านตัวเองอยู่เลย
ใช่ไหมครับ กองทัพมีบุคลากรที่มีความแข็งแกร่ง มีความรู้เรื่องการฝึกความแข็งแรง เมื่อเมืองไหนปิดเขาจะซบเซาเขาจะเศร้าสร้อย กองทัพมี คนไปฝึกให้เขาออกกำลังกายอย่างถูกวิธี
ครับ
กองทัพมีสันทนาการ คุณเห็นไหมกองดุริยางค์กรมอะไรต่อมีอะไรของเขาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มี
ครับ
สามารถจะทำได้เลยใช่ไหมครับ และกองทัพ สามารถที่จะเรียกกำลังพลเข้ามา
อืม
ที่เป็นทหารปลดประจำการไปแล้ว เป็นผู้ชายจำนวนมาก สามารถจะให้ความรู้ด้าน COVID 19 ให้ความรู้ว่าจะกลับไปดูแลชุมชนของตัวเองอย่างไร รีบระดมเข้ามาอบรมแล้วก็รีบส่งกลับไป ยังจังหวัดต่างๆอำเภอต่างๆชุมชนต่างๆคุณคิดว่ากองทัพทำได้ไหมครับ
ทำได้ครับ
แล้วทำไมไม่ทำล่ะครับ นั่นแหละครับ
<laughs> ก็คงอย่างที่เกริ่นไปเมื่อกี้ฮะคงรอให้มันถึงจุดที่เขาจะต้องออกมาก่อนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ
และสุดท้ายเนี่ยกองทัพสามารถจะเข้าไปร่วมกับท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาลอบจ.และจังหวัด ในการช่วยกันวางแผนรับมือในเรื่องพวกนี้นี่คือสงครามใหม่ของประเทศไทยที่มันเกิดแล้ว
ครับ อืม
และมันกำลังจะทวีความรุนแรง และสงครามนี้เริ่มจากกรุงเทพ กระจายออกหัวเมือง สงกรานต์นี้ โชคดีที่รัฐบาลยังฟัง ที่จะยังไม่หยุดสงกรานต์
ครับ
แต่ผมก็กลัวว่าจะมีคนออกจากส่วนกลาง เพราะโรคนี้เป็นโรคที่มาจากต่างประเทศเข้ามาสุวรรณภูมิดอนเมืองเข้ามายังกรุงเทพ และจะเริ่มแพร่ออกไปข้างนอกมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้น
ครับ
ตอนนี้กองทัพ ไปประสานกับท้องถิ่นไปกระตุ้นท้องถิ่นให้ท้องถิ่นทั้งหลายได้ลุกขึ้น เพื่อที่จะวางระบบรองรับกับมัน คุณว่าดีไหม
ดีฮะก็คือกำลังพลยิ่งมากเนี่ยคือมันก็ทำให้มันมีคนที่จะมาจัดการกับเรื่องของไวรัสเนี่ยยิ่งมากขึ้นหรือไม่ก็อาจจะแบ่งส่วนหนึ่งของกองทัพเนี่ยไปทำเรื่องโลจิสติกการส่งของหน้ากากอนามัยที่มันไม่ไปทั่วถึงเนี่ยก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งก็มันอยู่ที่การวางแผนครับอาจารย์ผมว่านะถ้ามันมีหน่วยงานที่มันวางแผนตรงแล้วส่งไปยังหน่วยงานต่างๆให้ทำคุณทำตรงนี้กองทัพไปทำมันนี่สาธารณสุขทำมันนี่ผมว่ามันก็จะทำให้ไอมาตรการต่างๆของไทยน่าจะสมบูรณ์ยิ่งขึ้นกว่านี้
คุณเสียใจไหมครับว่า เรามีนายกรัฐมนตรีที่เป็นอดีตผู้นำกองทัพ
ครับ
เรามีรัฐมนตรีมหาดไทยที่เป็นผู้นำกองทัพมาก่อน เรามีรองนายกรัฐมนตรีที่เป็นอดีตผบ.ทบ.ผู้นำกองทัพมาก่อน และเราก็มีทรัพยากรกองทัพอยู่ในมือ แต่เราไม่คิดที่จะใช้
อืม
และขณะเดียวกัน ผู้บัญชาการเหล่าทัพ เขาไม่ใช้ก็สามารถที่จะทำได้ใช่ไหมครับ
ครับ
งบประมาณก็มี
อืม
คนก็มากเครื่องไม้เครื่องมือก็เยอะ
อืม ครับ
สถานที่ก็เยอะ บุคคลที่มีความรู้ทั้งการสื่อสารทั้ง ดาวเทียมทั้งทุกเรื่อง ยุติการใช้ I.O. ยุติการซื้ออาวุธ กลับมาระดมกันเพื่อที่จะมาช่วยประเทศ ทำสงครามกับ COVID -19 ประชาชนจะได้ชื่นใจใช่ไหมครับ
อืม
ถ้าเรามีรัฐบาลที่มาจากทหารแล้วทำได้แค่นี้เนี่ยผมว่ามันแย่แล้วล่ะครับ
คือ คือ คือผมคิดนะครับว่าแค่การสื่อสารที่อาจารย์บอกเนี่ยเรามี I.O. เนี่ยส่งการสื่อสารเชิงจิตวิทยาให้ประชาชนเนี่ยหายวิตกกังวลเนี่ยผมว่าแค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วนะสำหรับกองทัพเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ